สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์พี่น้องครับ มื้อนี้มาคือเก่าครับ มากินท่ามกลางสวนผักสวนบักพริกนี่แหละพี่น้องนี่ กินลาบเป็ดเด้อครับเด้อ มื้อนี้ได้เมนูลาบเป็ดมาสู่พี่สู่น้องแซ่บๆ ครับมื้อนี้ ผักแกล้มหลายอย่างพี่น้องครับ ผักกาดหินพี่น้อง ผักกาดหิน ใบม่วง ใบติ้ว โหระพา บักถั่ว บักแตงพี่น้อง ไปแซ่บๆ กันครับผม ครับพี่น้อง กินข้าวยามเช้าคือเก่าครับ แดด แดดบดๆ ฮ่มๆ พี่น้อง อากาศครึมๆ มื้อนี้ จักฝนสิตกหรือบ่ครับ มาพี่น้องมา พริกทอดครับ เอาบรรยากาศอยู่กลางสวนมาเลยพี่น้อง เข้ากัน ไปย่างตลาดเช้าพี่น้อง เห็นลาบเป็ด เลยซื้อเพิ่นมา เพิ่นมาซื้อซอยแหน่เพิ่นว่า เหลือสามถุงสุดท้ายพี่น้อง บักถั่วอวบๆ บักถั่วบ้านๆ ครับ หวานๆ พี่น้อง บักถั่วที่ปลูกนำบ้าน รสชาติมันสิหวานกว่าบักถั่วที่ขายนำตลาดทั่วไปพี่น้อง มาแซ่บกันนะครับเด้อ มากินกันพี่น้อง กินข้าวเช้าครับ บักพริกดิบก็เอามาโลด สวนอย่างดีเนาะ ไอ้บักพริกแห้ง พริกหอม พริกทอด ได้ขึ้นฮอดบ้านมากินนำกันเด้อครับเด้อ ทางไกลทางไกลพี่น้อง กินไปตำหลายเพราะว่ามันเบื่อ เลยพยายามลงมื้อละสองคลิป ให้มันแบบว่า มีบรรยากาศสอง <coughs> บรรยากาศในมื้อเดียวนะพี่น้อง สองคลิปครับ ไผถามหาเนาะ <laughs> พี่น้องกินนำกันนะครับ แซ่บครับเจ้าเนี่ย ทีเด็ดเข้ากันขนาดพี่น้อง แซ่บเข้ากันพี่น้อง น้ำบักแตง ผักที่เอามานี่เข้ากันเบิดพี่น้อง แม่นใบม่วงบ่พี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นใบม่วงบ่ มีรสชาติส้มๆ จักหน่อย ส้มไปหน่อยพี่น้อง คือกันกับผักเม็กผักติ้วนี่แหละ เขาเจ้าว่าตระกูลเดียวกันครับ เขาเจ้าว่า กินลาบเป็ดในป่าพริกเพิ่นว่าพี่น้อง เจ้านี่เฮ็ดสะอาด บ่คาวครับ แซ่บ กินเข้าไปผู้เดียว ยิ้มเข้าไป ยิ้มผู้เดียวนะพี่น้องเนาะ คือว่าเป็นบ้า คนย่างไกลกับไกลไปไกลมา ถือว่าเป็นบ้าเลยพี่น้อง อากาศก็ดีดีพี่น้อง กินแบบนี้บ่ กินได้เบิดมื้อเลยพี่น้องเนาะ อากาศดีแฮง ผู้ใดเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนี่คือสิบรรยากาศเข้ากันดีเลยพี่น้อง แดดบ่ออก แดดบด ต้นมันอยู่แถวข้างๆ บ้านเลยงามงามพี่น้อง ฝนมันตกใส่ เขาเจ้าใส่ปุ๋ยนำ ป่าอ้อยป่ามันงาม เผ็ดบักพริกแห้ง เผ็ดลูกโดดพี่น้อง ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เอาเมนูบ้านๆ ลาบเป็ดเนาะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศบ้านๆ อยู่ในสวนพริกเนาะพี่น้องเนาะ อีสานบ้านเฮา มาฝากพี่ตอนน้องแล้ว อากาศก็ดีดีมื้อนี้พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็กราบขอโทษขออภัยในการกินบ่สุภาพหรือกินมูมมามหรือว่าบ่ถูกต้องเนาะพี่น้องเนาะ จะได้กะ คันพี่น้องมักคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยอุบลคนกาฬสินธุ์ได้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ผมขอตัวลาแล้วครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ